ให้เป็นสมมตินะทำให้เป็นเลขหนึ่ง สมมตินะอ่ะลองลองซ้อมก่อนให้เอาปากกาทำให้เป็นเลขหนึ่งจะเอากี่ด้ามก็ได้นะ
เรียงปากกา เป็นเลขหนึ่ง ด้ามเดียวก็ได้สองด้ามสามด้ามหรือถ้าเก่งก็เก้าด้ามเลย
อ่า ด้ามเดียวก็ได้ อ่า ให้เอาปากกาทำให้เป็นเลขหนึ่ง อ่าทำยังไงให้เป็นเลขหนึ่ง
อ่าสีเหลืองเท่มาแล้วนะคะ
อ่าถ้าเสร็จแล้วให้ดังๆ
สีน้ำตาล
อ่า
น้ำเงินและสีแดง
อ่า ประมาณนี้นะคะแต่เราจะดูถ้าเกิดปากกามันมีเราต้องช่วยกันที่บอกที่ว่าต้องหาโต๊ะเพราะว่าถ้าเกิดพื้นมันไม่เป็นระดับมันจะหลุดพอหลุดแล้วปุ๊บไม้ไปตรวจปุ๊บมันไม่เป็นรูปร่างไม่ได้คะแนนสองพัน นะคะประมาณนี้ประมาณนี้แต่เรามีความเร็วก็คือกลุ่มไหนเสร็จเร็วก็คือ สองพัน นอกนั้น หนึ่งพัน ฝากดูด้วยนะคะว่ากลุ่มไหนได้เร็วที่สุดแล้วก็ความถูกต้องฝาก ดูกันว่าถูกต้องไหมที่ว่าพี่ๆแบ่งกันสองฝั่งอะค่ะ พี่เตยกับพี่ปุ้นแบ่งสองฝั่งว่าถูกต้องไหมถ้าถูกก็รับไปอีกสองพัน
ค่ะ
อ่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นๆก่อน
อย่าอันนี้ซ้อมอันนี้ซ้อม
ยังซ้อมเฉย
อ่าทีนี้เอาจริงแล้วนะเอาจริงแล้วนะดูดีๆนะ
ๆอ่า พร้อมนะคะ ทำอะไรดีจ๊ะ
อ่า แป๊บนึงนะ
ทำอะไรดีจ๊ะ
ให้เอาปากกาทำให้เป็นเลขแปดค่ะแปดแปดแปดถ้าเสร็จแล้วให้ดังๆนะแปดแปดแปด
เลขแปดค่ะเลขแปด
อ่า ถ้าให้แล้วแต่ยังไม่เสร็จหักห้าพันคะแนน อ่าทำให้เป็นเลขแปดทำยังไงก็ได้ให้เป็นเลขแปด อ่าทำยังไงก็ได้ให้เป็นเลขแปดลองดู
ใช้ปากกากี่ด้ามก็ได้นะคะ
อ่า อ่า
สีเหลือง สองพัน คะแนนสีน้ำเงิน หนึ่งพัน คะแนนค่ะ กี่แท่งก็ได้ค่ะกี่แท่งก็ได้ อ่าสีเหลือง สองพัน คะแนนและสีอื่น หนึ่งพัน คะแนน
ทีนี้ทีนี้ขอขอดูความถูกต้องพี่ๆช่วยดูหน่อยว่าแปดจริงหรือเปล่าบางคนเป็นสิบก็ได้นะ อ่า
แปดไหม
แปดถูกหรือเปล่าถ้าเดินไปดูปุ๊บมันเคลื่อนถือว่าไม่ได้คะแนนสองพันเลยนะคะ
อุ้ยไม่ให้คะแนนแล้วโดนทำร้ายร่างกาย สีเหลืองเลขแปดค่ะ
อ่า
หนึ่งพันคะแน น
โอเค
สีน้ำตาลแปดหรือศูนย์
สีฟ้าเลขแปด
แปดค่ะ
แดงเลขแปด
สีน้ำเงินแปดไหม แปด แปดทำไมแปดตอนนี้เบี้ยวจัง แปดดิจิตอล
แปดดิจิตอลมีแปดดิจิตอลด้วยเหรอ
อ๋อ แป ดแปดแปดแปด
อ่าทำยังไงก็ได้ให้เป็นเลขแปด
แปดค่ะแปดสีน้ำเงินก็แปดสีแดง
อ่า
สีแดงอยู่ไหนคะสีแดง แปดไหมแป
อ่า
ด
เราจะมีสิบภาพนะคะสิบภาพ
อ่า
อ่า
ถ้าบอกว่าทุกกลุ่มถูกต้องทุกกลุ่มนะคะ
ภาพที่สอง อ่าต่อไปภาพที่สองทำอะไรดีจ๊ะ ทำอะไรดีจ๊ะ
ทำอะไรดีล่ะ
ให้เอาปากกาทำเป็นภาพมีภูเขาและก้อนเมฆค่ะภูเขาและก้อนเมฆอ่าภูเขาและก้อนเมฆเริ่มเลยค่ะ
โจทย์โคตรยากเลย
ทำยังไงก็ได้ให้เป็นภูเขาและก้อนเมฆ
ภูเขาและก้อนเมฆ
อ่าภูเขาและก้อนเมฆทำยังไงได้เป็นภูเขา จะวาดเป็นภูเขายังไงดีแล้วเป็นก้อนเมฆอะไรคือภูเขาอะไรคือก้อนเมฆบอกกรรมการด้วยนะคะ อ้าวภูเขาและก้อนเมฆ อ่า
เขา
ปากกาเก้าด้ามอ่า
ฟ้ากับเหลือง
ทำไมกลุ่มนู้นไวจัง
สีไหนเสร็จก่อนฟ้าใช่ไหมคะ อ่าทีนี้ฝากเช็คดูหน่อยนะคะช่วยอธิบายดูว่าอันไหนคือภูเขาอันไหนคือ